แม่เป็นคนเย็บผ้า พ่อเนี่ยก็จะขายของเก่า ซึ่งรายได้มันก็ไม่แน่นอนเนาะ พ่อแม่ของนุ่นนะคะ มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะมีร้านเล็กๆสักร้านหนึ่งเป็นร้านอาหารของเราเองนะคะ อยากขายอาหาร
เปิดร้านเล้งไหมแม่จะทำไหมอะไรเงี้ยคือแม่ทำได้ดีกว่าเขาแม่คิดว่าแม่ทำได้ก็บอกลูกเลยรีบตอบเลย มั่นใจในตัวเองว่าทำอร่อยไงคะรักในการทำอาหาร
เราก็ตัดสินใจว่างั้นเราก็เปิดร้านเล้งสิ สวัสดีค่ะ ชื่อนันทวลัยปิยชาวันนะคะ ชื่อเล่นชื่อนุ่นค่ะ ที่ร้านก็จะขายนะคะ เป็นขายเล้งแซ่บค่ะ แล้วก็ขายพวกก๋วยเตี๋ยวข้าวต้มค่ะ ตอนประมาณช่วงเวลาตีสี่เนี่ย พ่อก็จะออกไปซื้อวัตถุดิบนะคะ พอกลับมาจากซื้อของแล้วเนี่ย แม่กับพ่อก็จะช่วยกันมาทำครัวนะคะ ปรุงเครื่องตุ๋นหมูอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ พอทำแล้วช่วง 11 โมงก็จะเปิดร้านค่ะเล้งคือส่วนชิ้นส่วนของกระดูกสันหลังหมู ซึ่ง 1 ตัวมีแค่ 1 ชิ้น ร้านอื่นอาจจะใช้กระดูกส่วนอื่นที่ใช้มาแทนได้ แต่ร้านเราใช้ตรงท่อนนี้ซึ่งมันมีเนื้อเยอะที่สุด ร้านเราเปิดใต้คอนโดนะคะ คอนโดก็มีประมาณ 4,000 คนอย่างเงี้ย แต่พอมีปัญหาเรื่องการล็อกดาวน์นะคะ ทำให้ยอดตกลงมากๆเลย เราก็เลยตัดสินใจเข้า Grab ค่ะ ลูกค้าเนี่ยมาทานเราเยอะมาก ทำให้ร้านเราลืมตาอ้าปากได้ การที่เราทำ Delivery นะคะ มันก็มีจุดพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้ลูกค้าโดยรอบละแวกร้านเราที่ไม่ใช่ลูกค้าในคอนโดเนี่ยรู้จักร้านเราเพิ่มขึ้น รวมถึงลูกค้าที่อยู่ไกลๆ มีเคสที่เราประทับใจมากๆก็คือลูกค้านะคะสั่งจากพระราม 3 ซึ่งมันไกลจากร้านเรามาก ร้านเราอยู่เตาปูนประชาชื่นเนี่ย ซึ่งบริเวณแถวนั้นก็มีของกินเยอะแยะ แต่เขาก็เลือกที่จะสั่งข้ามโซน พอเราเริ่มเปิดร้านอาหารมาสักพักหนึ่งเนี่ยนะคะ อุปกรณ์ต่างๆ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆของเราก็เริ่มเสื่อมสภาพลงนะคะ แล้วอีกอย่างรวมทั้งโควิดเข้ามาเนี่ย ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า มันน่าจะมีอะไรเข้ามาช่วยเราได้เนาะการที่เราได้ใช้Grabการเงินเราได้กู้สินเชื่อเงินสดมาใช้เนี่ยทำให้เรารู้สึกว่ามันดีนะ ตรงที่เขาเนี่ยลดต้นลดดอกให้เรานะคะ ดอกเบี้ยต่ำสามารถหักจ่ายได้ผ่อนส่งได้เป็นรายวันจากการที่เราได้ขายจริง เราก็ตัดสินใจเอาเงินก้อนนั้นน่ะมาซื้อตู้แช่ซื้อตู้เย็น แล้วก็ตกแต่งร้านเพิ่มเติมอะค่ะสำหรับ Grab Academy นะคะ มีโอกาสได้เรียนเนี่ยก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทคนิคการถ่ายภาพอาหารต่างๆ เป็นคอร์สที่เหมาะกับพ่อค้าแม่ค้าอย่างเรามากๆเลย เพราะว่าใช้เวลาในการเรียนรู้สั้นมากๆ อย่างน้อย 5 นาทีอย่างเงี้ย ก็คุ้มค่ากับการที่เราควรไปดูแล้วก็ไปเรียนรู้ค่ะ
เขาก็บอกว่าแม่สู้ๆนะแต่เราก็ไม่ได้ท้อเพราะใจเรามันรักไงได้กำลังใจจากลูกด้วยก็มีความรู้สึกที่ภูมิใจที่ลูกให้โอกาสตรงนี้
คือผมก็ภูมิใจจากลูกนะ ที่ลูกได้กระทำสิ่งที่พ่ออยากจะมีอยากจะทำแบบนี้เขาก็สร้างฝันให้เราได้ทำ